ธนุษตระหนักดีในความเสียเปรียบของเขา ขณะนั้นเขายังอยู่ในสมณเพศ และถูกผูกพันอยู่โดยวินัยหรือศีล227ข้อของพระภิกษุสงฆ์ การที่จะเริ่มการตอบโต้ แม้ด้วยสันติวิธี โดยที่ยังอยู่ใต้วินัยอันเข้มงวดเช่นนั้นสำหรับเขา ไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างแน่นอน ถ้าขืนทำ อย่างไรเสีย เขาก็เลี่ยงไม่พ้นที่จะละเมิดศีลข้อหนึ่งข้อใดเข้าจนได้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ธนุษคิดว่าเขาควรจะกระทำ คือลาสิกขา คือสึกจากสมณเพศเสียก่อนให้ถูกต้อง แต่เขาจะลาสิกขาอย่างไรในสถานการณ์เช่นนั้น เขาจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่า พิธีลาสิกขา แม้จะไม่ยืดยาวสลับซับซ้อนเหมือนพิธีอุปสมบท แต่ก็จำเป็นต้องกระทำ ในสถานการณ์ปกติ จะต้องมีการซักซ้อมเสียก่อน และที่เขาจำได้แน่นอนก็คือ การลาสิกขา ต้องกระทำในที่ประชุมสงฆ์ ขณะนั้น ขณะที่เขากำลังตกเป็นเชลยอยู่เช่นนั้น และผู้ควบคุมตัวเขาได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ไม่เคารพและกล้าทำลายเขา ทั้งที่เขาอยู่ในผ้าเหลือง จะหวังได้อย่างไร ที่จะให้มันอนุญาตให้เขาไปปรากฏตัวในที่ประชุมสงฆ์เพื่อลาสิกขา ข้อเสียเปรียบประการถัดไปที่ธนุตระหนักดีก็คือ เขาไม่รู้แม้กระทั่งว่าตนเอง กำลังถูกควบคุมอยู่ในส่วนไหนของโลก ถ้าสมมุติว่าเขาคิดจะหนี และหนีออกไปได้ เขาจะไปไหน โดยเส้นทางหรือยานพาหนะอะไร พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำเชื่อด้วยว่า นอกห้องที่เป็นที่คุมขังเขาอยู่นั้น มาตรการระวังป้องกันการหลบหนี หรือช่วยเหลือเขา จะต้องเป็นไปอย่างแข็งแรง เขาอยู่ในฐานะที่เป็นรองทุกด้าน เว้นแต่ในด้านจิตเท่านั้นที่นิลาโยภิกขุมั่นใจ ว่าคนธรรมดาด้วยกัน น้อยคนจะเหนือเขา ตั้งแต่เริ่มเข้ามาสู่สมณเพศครั้งหลังสุดนี้ธนุตตรักดีในความสงบแห่งจิตของเขาที่เกิด และมีมาอย่างต่อเนื่อง ครูบาอาจารย์หลายท่านย้ำแล้วย้ำอีกว่า จิตที่สงบด้วยสมาธินั้น จะได้รับการฟื้นฟูให้ใกล้เข้าไปยิ่งขึ้นกับความประภัสสร คือผ่องใส สดใส หรือบริสุทธิ์ อันเป็นลักษณะดั้งเดิมของจิตของทุกคนในภาวะเช่นนั้น จิตจะแข็งแรงและมีพลังมากขึ้น มากขึ้น ครูบาอาจารย์บางท่านเคยบอกธนุษเป็นทีเล่นทีจริงว่า คุณธนุษ คุณนี่เก่งขึ้นมาก ถ้าจะหันไปเอาดีทางเป็นหมอดูหรือบอกหวย ผมว่าคุณทำได้สบายๆนะ ธนุษรู้ว่าครูบาอาจารย์เหล่านั้นพูดจริง เพราะเขารู้สึกด้วยตนเองว่ามีความสามารถใหม่ๆเกิดขึ้นกับเขา ที่เขาไม่รู้จะอธิบายได้อย่างไร นอกจากว่ามันเป็นผลของพลังจิต ที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างมหาศาล บ่อยครั้งที่ธนุษรู้ล่วงหน้าว่าจะมีหรือเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับตัวเขา เช่น รู้ว่าในวันนั้นๆจะมีอาคันตุกะมาเยือนเขาจนถึงวัด หรือรู้ว่าบนเส้นทางข้างหน้ามีอุปสรรคชนิดหนึ่งรอเขาอยู่ ครั้งหนึ่งขณะที่กำลังนั่งอยู่แต่ลำพังใต้กลดในป่าลึก ธนุษรู้สึกขึ้นมาเองโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ว่าข้างหลังเขา ไกลล่างของเขาอย่างยิ่ง มีสิ่งที่อาจจะทำอันตรายเขาอยู่ พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำไม่เคยแสดงปฏิกิริยาใดๆกับความรู้สึกนั้น เขานั่งอยู่ในท่าเดิมและหายใจเป็นปกติในจังหวะเดิม บอกตนเองแต่เพียงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเอง ตั้งอยู่ แล้วก็ผ่านหรือดับไปเอง สิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เกิดขึ้นโดยตัวของมันเอง อยู่ก็โดยตัวของมันเอง และจะผ่านหรือดับไปเอง ตามสภาพของมันเช่นเดียวกับตัวเขา เช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาพิจารณาเลยไปด้วยว่าที่เรียกว่าตัวเขาและตัวมันนั้น ก็เป็นแต่เพียงสมมติเท่านั้นเอง หากพิเคราะห์ไม่ว่าจะโดยวิธีใด ในที่สุดจะพบว่าไม่มีตัวใครทั้งนั้น ถ้าถามว่าธนุษนิลาลัยคือใคร คำตอบเบื้องต้นอาจจะมีว่าธนุษนิลาลัยคือคนคนหนึ่ง แต่ถ้าให้ชี้ว่าคนผู้นั้นอยู่ตรงไหน หรือให้ชี้ลงไปให้แน่นอน ว่าตรงไหนของร่างกายที่เป็นคน ผู้พยายามชี้จะเริ่มชี้ไม่ถูกทันที เพราะจะชี้ได้แต่ตรงที่เป็นหนังที่หุ้มร่างกายของเขาอยู่เท่านั้น ถลกหนังออกจะพบกระดูก เนื้อเส้นโลหิต และอวัยวะภายในทั้งหลาย ถ้าหยิบอวัยวะเหล่านั้นขึ้นมาทีละส่วนทีละส่วน แล้วถามว่าตรงไหนคือคน ตรงไหนคือธนุษนิลาลัย จะไม่มีใครตอบได้เลย ธนุษเชื่อมานานแล้วว่าที่เรียกว่าคน สัตว์ เรา เขา นั้น เป็นแต่เพียงนามสมมุติ ที่ตั้งให้อนุภาคเล็กกว่าอะตอมหรือปรมาณู ที่ประกอบกันขึ้นเป็นรูปร่างเท่านั้นเอง ความเชื่อเช่นนั้นสำหรับคนอื่น จะมีผลกระทบกระเทือนอย่างใดหรือไม่ ธนุษไม่รู้ แต่สำหรับเขาเมื่อรู้เช่นนั้นแล้ว มันทำให้ธนุษนิลาลัยหมดความสำคัญไปเกือบจะสิ้นเชิง มันทำให้เขาสามารถมองทุกข์ที่เกิดกับธนุษนิลาลัยได้ โดยไม่รู้สึกสะดุ้งสะเทือนและผูกพัน เมื่อก่อนนี้เมื่อรู้สึกว่ามีแมลงไต่อยู่บนร่างกาย ธนุษเคยเอามือปัด หรือนิ้วเขี่ยมันทันที เพื่อให้มันพ้นจากร่างของเขาไป แต่บัดนี้เขาเพียงแต่รู้เฉยๆว่ามีความรู้สึก เหมือนมีแมลงไต่ เขาปล่อยให้มันรู้สึกเช่นนั้นต่อไปโดยไม่แยแส หนักเข้าเขาก็ไม่สนใจ และไม่รู้สึกเอาเสียเลยว่ามีเขาหรือแมลงอยู่ที่ไหน ขณะที่กำลังนั่งพิจารณาอยู่เช่นนั้นนั่นเอง งูเห่าตัวเคืองที่ตวัดลัดล่างของมันอยู่รอบก้านกลด เกือบจะชิดติดหลังของนิลาโยภิกขุ ก็ข่ายร่างของมัน แล้วเหลือยตามไหล่และแขนขวาของเขา ลงไปที่ผืนตรงหน้าธนุษ แล้วเหลือยออกจากใต้ร่มกลดนั้นหายเข้าไปในป่า มันจะรู้หรือไม่ก็ตาม แต่ในขณะที่มันเหลือยออกไปจากใต้กลดนั้น พระภิกษุธนุษนิลาโย กำลังแผ่เมตตาให้มันอยู่ ด้วยพลังจิตอันมั่นคงมหาศาล อันเป็นผลของสมาธิหรือกรรมฐานที่กระทำต่อเนื่องกันมาอย่างไม่หยุดยั้งนั่นเอง ธนุษสรุปว่า เขายังทำอะไรไม่ได้ในสถานการณ์เช่นนั้น ถ้าเขาดิ้นรนตะเกียกตะกาย ที่จะทำอะไรก็ตามลงไปในขณะนั้น ผลอย่างเดียวที่จะได้ก็คือความล้มเหลว เขาจะเหนื่อยเปล่าทั้งกายและใจ ธนุษหวนระลึกถึงอาจารย์คนหนึ่งของเขา ซึ่งเป็นศิษย์ ของพระโพธิญาณเถระ หรือหลวงปู่ชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี อาจารย์ผู้นั้นเคยเล่าให้ธนุษฟังว่า ท่านเคยไปหาหลวงปู่ชา เพื่อขอให้หลวงปู่ชา ช่วยแก้ปัญหาส่วนตัว ที่ท่านรู้สึกว่าหนักหนา จนแลไม่เห็นทางออกทางแก้ด้วยตนเอง เมื่อเล่าปัญหาให้หลวงปู่ชาฟัง และเรียนขอความกรุณาให้ท่านแนะนำทางออกให้ หลวงปู่ชายิ้ม พลางชี้นิ้วไปยังก้อนหินก้อนใหญ่ขนาดคนโอบ ซึ่งวางอยู่ใกล้ๆกุฏิของท่าน แล้วก็ถามว่า หินก้อนนั้นน่ะ ยกไหวไหม ศิษย์ของท่านมองตามหนิวไปยังก้อนหินก้อนนั้น ประมาณกำลังของตนแล้ว จึงหันกลับไปเรียนหลวงปู่ว่า ท่านอาจารย์ขอรับ หินก้อนโตออกอย่างนั้นคงยกไม่ไหวหรอกครับ ถ้าให้กลิ้งอาจจะไหว หลวงปู่ชายิ้มอีก แล้วแก้ปัญหาชีวิตของศิษย์ผู้นั้นด้วยประโยคสั้นประโยคเดียวว่า นั่นแหละ รู้ว่าหนักแล้วอย่าไปยก ธนุษพิจารณาว่า เขากำลังเผชิญปัญหาที่เปรียบได้กับก้อนหินใหญ่มหึมา เกินกำลังของเขา แม้แต่ที่จะกลิ้งมันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาควรจะกระทำในขณะนั้น คือเลิกพยายามที่จะยก แต่ปล่อยหินก้อนนั้นไปตามสภาพของมัน และไม่เข้าไปแตะต้องมัน เมื่อคิดได้เช่นนั้นแล้ว นิลาโยภิกขุก็หยุดคิดถึงปัญหานั้น เขานั่งขัดสมาธิลง ตั้งตัวให้ตรง ดำรงสติมั่น ผ่อนทุกส่วนของร่างกาย ไม่เกร็ง ไม่ขืน หรือฝืนแม้แต่ส่วนหนึ่งส่วนใด และหยุดคิดเรื่องอื่นทั้งสิ้น นอกจากลมหายใจของตนที่กำลังเข้าและออกอยู่ ในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีต่อมา จิตของธนุษก็สงบอย่างสมบูรณ์ เขารู้สึก ว่าไม่มีแม้แต่ลมหายใจ มีแต่ความสงบนิ่ง และเย็นแห่งจิตเท่านั้น เสียงที่ประตู ทำให้ธนุษต้องหยุด และหันไปสนใจกับประตูเพียงบานเดียวที่ห้องนั้นมีอยู่ ธนุษคาดว่าผู้ที่เข้าประตูมา คงจะเป็นผู้ควบคุมตัวเขาคนใดคนหนึ่ง หรือทั้งชุดเช่นเคย จึงค่อนข้างประหลาดใจ ที่เห็นร่างสองร่างที่ถลันเข้ามา และแยกกันไปทางซ้ายคนหนึ่งและขวาคนหนึ่งนั้นอยู่ในท่าพร้อมรบ ปืนในมืออยู่ในลักษณะที่พร้อมจะใช้ทันที ต่างกับก่อนหน้านั้นที่ผู้เข้ามาเพียงแต่แสดงท่าทางระมัดระวังเฉยๆ ไม่ถึงก็ยกปืนขึ้นเล็งเช่นนั้น แล้วธนุษจึงเห็นความแตกต่างอีกอย่างหนึ่ง สองคนนั้นมิได้แต่งกายด้วยชุดสีเทา อย่างพวกที่ปรากฏตัวครั้งก่อน แต่แต่งกายด้วยเสื้อกางเกงสีพลางอย่างเครื่องแบบสนามของทหารหรือตำรวจ คลุมศีรษะและหน้าด้วยหมวกทรงถุงที่เจาะเฉพาะตา และสวมรองเท้าหุ้มข้อแบบคอมแบท และอาวุธปืนในมือของคนทั้งสองไม่ใช่ปืนพกยี่ห้อคาลิโด หากเป็นปืนเล็กกล M16 ลำกล้องสั้น ซองกระสุนโค้งยาว ธนุษคุ้นเคยกับอาวุธชนิดนั้น และแบบนั้นเป็นอย่างดี เพราะเคยใช้เป็นประจำ ในภารกิจลับ ทั้งในและนอกประเทศหลายต่อหลายครั้ง
3ของปืนแบบนั้น
กระสุนขนาด.223 ของปืนแบบนั้น
จะเล็ก เท่ากระสุนปืนลูก
แม้จะเล็กเกือบเท่ากระสุนปืนลูกกรด แต่อานุภาพของมันก็หลายแรงยิ่งกว่าหลายเท่า หัวกระสุนที่เรียวและยาวกว่าเมื่อถูกขับดันออกไปจากปากกระบอกปืนด้วยพลังอันมหาศาล ที่เกิดจากการเผาไหม้ของดินปืน และกระทบกับเป้าแล้วจะตีลังกาเปะปะต่อไปอีกจนกว่าจะหมดแรง และทำความเสียหายอย่างมหาศาลให้แก่องคาพยพ ที่มันแบกทะลวงผ่านไป บาดแผลที่เกิดเพราะฤทธิ์ของกระสุนขนาด.223 นั้น
มาก
ส่วนมากฉกรรจ์
แทบจะเกินความสามารถ
จนแทบจะเกินความสามารถของศัลยแพทย์
แพทย์ จะแต่ง
ที่จะแต่งให้คืนสู่รูปเดิม
รูปสู่รูปเดิม
ธนุษหยุดตั้งคำถามตัวเอง
เอง
และนิ่งมองร่างทั้งสอง
มองร่างทั้งสอง
ประตูบานนั้นยังเปิดอ้าอยู่
ตูบานนั้น อ้าอยู่
หนึ่งในคนถือปืนทั้งสอง
ทั้งสอง
ดึงเครื่องรับส่งวิทยุขนาดจิ๋วออกมาจากเอว
เครื่อง ขนาด ออกมาจากเอว
จ่อใกล้ปาก และพูดเสียงเบาๆสองสามคำ ครู่ต่อมาอีกร่างหนึ่งในเครื่องแต่งกายคล้ายกัน ก็ถลันเข้ามาในห้อง แล้วเข้าประชิดตัวธนุษด้วยความไวอันเหลือเชื่อ เขาก้มลงจับแขนซ้ายของธนุษ พระภิกษุร่างสูงผิวคล้ำรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกกระชาก หากแต่ดึงให้ลุกขึ้น ขณะนั้นธนุษได้ยินเสียงชายผู้นั้นบอกเบาๆว่า หลวงพี่ครับ เราไปกันเถอะ ธนุษจำได้ทันทีว่าเสียงนั้นคือเสียงของไพศาล พระภิกษุหนุ่มที่หายตัวออกไปจากวัดเมื่อก่อนที่ธนุษ จะถูกบังคับเอาตัวออกมา เขาลุกขึ้นยืนแล้วก้าวตามไพศาลออกมา โดยไม่โอ้เอ้ชักช้า ข้างนอกประตูห้องธนุษแลเห็นร่างในชุดสีเทาร่างหนึ่งกองอยู่บนผืน และรู้สึกโดยไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์หรือตรวจสอบ ว่าร่างนั้นปราศจากวิญญาณ ไพศาลออกวิ่งเหาะๆนำไป อย่างคนที่คุ้นเคยกับลู่ทาง และธนุษก็วิ่งตาม ขณะเดียวกัน
เดียวกัน
ชายในชุดเครื่องแต่งกายลายพรางทั้งสอง
กลาง สองคน
ก็แยกกันวิ่งกระนาบธนุษ
แยกกันวิ่งระนาบ
อาวุธในมือของคนทั้งสองพร้อมที่จะใช้ หลังจากที่เคลื่อนที่ไปประมาณ 50-60 เมตร ไพศาลก็ออกจากทางโลยลูกลังสายนั้น และก้าวเข้าไปหาความลกชักของป่าข้างทาง ไพศาลยังไม่ลดฝีเท้า แม้ว่าบางคราวเขาจะช้าลงบ้างเพราะความหนาของหมายล้มลุก ที่ขึ้นขวางอยู่ ในไม่ช้าคนทั้งสี่ก็ไปถึงหลัวทำด้วยตาข่ายเหล็กที่สูงกว่าศีรษะ ไพศาลหยุด ยกมือเป็นสัญญาณ และธนุษก็หยุดตามอยู่กับที่ ปล่อยให้ชายอีกสองคนเคลื่อนที่ต่อไปหาหลัวนั้น ชายคนแรกก้มต่ำผ่านตาข่ายที่ถูกตัดเป็นช่องออกไปก่อน ขณะที่ชายคนหลังประทับปืนคุ้มกัน เมื่อชายคนแรกผ่านออกไปสู่นอกหลัว และประทับปืนอยู่ในท่าพร้อมรบเช่นเดียวกันแล้ว ชายคนหลังจึงหันมาให้สัญญาณให้ไพศาล และธนุษผ่านตามออกไป ธนุษพ้นหลัวออกไปแล้ว แต่ไพศาลก็ยังไม่เคลื่อนที่ต่อไป หากคุกเข่าคอยอยู่กับที่ ธนุษหันกลับไปดู จึงเห็นว่าชายคนหลังสุด ได้ออกมาอยู่นอกหลัวแล้วเช่นเดียวกัน แต่เขายังใช้เวลาทำอะไรกับหลัวนั้นอยู่ ธนุษใช้เวลาไม่นานก็เดาออกว่า ชายผู้นั้นกำลังวางกับระเบิดชนิดหนึ่งดักไว้ที่บริเวณหลัว เพื่อยับยั้งการติดตามที่อาจจะมีมา การปฏิบัติงานของไพศาลและทีมของเขาเป็นไปอย่างคล่องแคล่ว และรวดเร็วตามแบบฉบับของบราโว จบตอนที่ 18 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ